เคยสงสัยไหมครับว่าทำไม คนเราถึงมีโอกาสเจอผีได้ไม่เท่ากัน บางคนเคยเจอเคยเห็น หลายต่อหลายครั้ง แต่กลับกันบางคนแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคยเห็น ซึ่งมันอาจเป็นเหตุผลทาง ความเชื่อที่แต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นเหตุผลทั้งเรื่องสิ่งลี้ลับหรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงในส่วนนั้น แต่จะพูดถึงในส่วนของ ทางวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้เราเลยจะรวม 4 เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยอธิบายว่าสมองเนี่ย เป็นตัวทำให้เราเห็นผีได้อย่างไรครับ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องผีเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานมากตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะหายไป แม้จะมี เทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัยเกิดขึ้นมากมายก็ตามนะครับ ก็ เรื่องผีเนี่ยจริงๆมีมาเรื่อยๆผ่าน การนำเสนอในรูปแบบต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น ภาพยนตร์ละครหรือรายการวิทยุต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ต้องมาพูดก็คือเรื่องผีๆเนี่ยมันถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งและกลายเป็นไวรัลที่ดังมากพอสมควรเลย ติดแฮชแท็กผีฮ่องกงครับ ทำให้หลายคนเนี่ยพยายามหาคำอธิบายเกี่ยวกับการเห็นผี ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรและเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างครับผม โดยในแง่มุมทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีคำอธิบายถึงการเห็นผีของคนเรา ซึ่งวันนี้ผมจะนำเหตุผลมาอธิบายทั้งหมด 4 ข้อนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือ พิษจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งมีคำอธิบายว่าเมื่อสมองของเราได้รับ คาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปมากๆเนี่ยร่างกายของเราจะเริ่มทำงานได้ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรง มากเกินไป เกิดอาการคลื่นไส้ รวมถึงอาจเกิดภาพหลอนหรือหูแว่วเพราะหลอนไปจากเสียงที่มาจากพิษของก๊าซได้ ที่สำคัญคือ คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็นก๊าซที่ไม่มีกลิ่น ทำให้ผู้ที่สูดดมมันเข้าไป ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่รู้ตัว ต่อมาในข้อที่2ครับ เชื้อราในบ้านร้าง ฟังดูแล้วแปลก แต่ก็น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าจะบอกว่าเชื้อราทำให้เราเห็นสิ่งที่คิดว่าเป็นผีได้ โดยมีบทความจาก BBC บทความหนึ่งระบุไว้ว่าหลายอาการของการเห็นผี มันคล้ายกับอาการหลังจากที่คนเราสูดเอาเชื้อราเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากๆ คำอธิบายเพิ่มเติมครับ ก็คือบ้านร้าง ห้องใต้ดิน ห้องใต้หลังคา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในบริเวณบ้านร้าง ไม่ได้มีการใช้งานนานๆ หลายแห่งมักมีเชื้อราสะสมอยู่ค่อนข้างมากครับ เมื่อคนที่เข้าไป ได้รับเชื้อราเข้าไปสู่ร่างกายมากๆเนี่ย พวกเขาก็อาจจะเกิดอาการประสาทตาอักเสบแบบเฉียบพลันได้ ส่งผลให้ดวงตาเหมือนเห็นอะไรบางอย่างลอยผ่านหน้าไปมา อันดับที่3ครับ สมองขาดออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ยมีผลอย่างมากต่อการทำงานของสมองของพวกเราในทางกลับกัน เมื่อขาดออกซิเจนเข้าไป หรือเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีออกซิเจนน้อยมากๆเนี่ย ก็ย่อมทำให้สมองเราทำงานผิดปกติไปได้นะครับ ผลกระทบอย่างหนึ่งของการขาดออกซิเจนในสมองเนี่ยคือการเกิดภาพหลอนอย่างที่ใครหลายคนอาจจะเห็นตามหนัง หรืออาจจะเรียนผ่านมาก็แล้วแต่ครับ เมื่อสมองเราขาดออกซิเจนมากๆเนี่ยมันจะเกิดอาการภาพหลอน หรือถ้ารวมกับปัจจัยในข้อ1ข้อ2แล้วก็ยิ่งทำให้เราคิดว่า เราเนี่ย เห็นผีในระดับที่เริ่มรุนแรงขึ้นได้ มาถึงลำดับ ที่4ลำดับสุดท้ายครับ จะพูดถึงสนามแม่เหล็กไฟฟ้าครับ คือมีคำอธิบายว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยสามารถเข้าไปรบกวนการทำงานของสมองเราได้ จนเกิดภาวะหลอนๆในสมองของเราได้เองในระยะเวลาสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นตระหนกว่ามีคนจับจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา หรือเกิดการคิดไปเองว่าเราเห็นอะไรบางอย่าง โดยตรงนี้ครับ ทางคลื่นแม่เหล็ก อาจจะมาได้จากทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์วิทยุ หรือเสาสัญญาณอากาศต่างๆ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันเคยมีงานวิจัยเมื่อปี 2001 จากนักประสาทวิทยาที่ Laurentian University ประเทศแคนาดาครับ ที่ค้นพบว่าประสบการณ์การเห็นผีของวัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยเกิดจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าภายในห้องนอนของเขา ที่มาจากนาฬิกาอีกทีหนึ่งครับ ผลการศึกษาเนี่ยพบว่าเมื่อนักวิจัยนำนาฬิกาดังกล่าวออกไปแล้ว ประสบการณ์การเห็นผีของวัยรุ่นคนดังกล่าวก็จบลงด้วยเช่นกัน ตรงนี้น่าสนใจมากครับ อย่างไรก็ตามการเห็นผีเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยมากกว่า 4 ข้อที่ผมได้ทำการยกมาเมื่อสักครู่นี้ เช่น ปัจจัยในเชิงจิตวิทยาครับที่สมองมักจะสร้างเรื่องราวแบบที่เราอยากจะต้องการอยู่แล้ว รวมถึงอาการทางสมองต่างๆที่หลบซ่อนอยู่โดยที่ เราเองก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป